พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง หัวใจที่หิวกระหาย สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับรายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับคุณผู้ฟังครับในช่วงเวลานี้เราได้มีโอกาสศึกษาพระวจนะธรรมของพระเจ้าในพระกิตติคุณมัทธิวนะครับบทที่19อย่างน้อยเนี่ยนะครับในบทเดียวมีเรื่องราวหลากหลายมากมายให้เรามีโอกาสได้ศึกษาด้วยกันนะครับเป็นเรื่องที่อาจจะถือว่าเป็นเหตุการณ์หรือเป็นบทเรียนที่มีเรื่องราวที่หักมุมกันโดยตลอดนะครับพูดถึงเรื่องการสมรสแล้วก็ต่อมาพูดถึงเรื่องการที่ จะต้องมีชีวิตที่บริสุทธิ์มีชีวิตที่สัตย์ซื่อไม่มีปัญหาอะไรเคลือบแคลงอยู่ในใจไร้เดียงสาเหมือนเด็กๆจึงจะถือได้ว่าเป็นประชากรของพระเจ้าอย่างนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้นะครับก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะมาศึกษาด้วยกัน เป็นเรื่องราวของผู้คนที่มาหาพระองค์มีทีท่าเหมือนกับสนใจและประสงค์อยากจะเข้าใจหลักธรรมที่แท้จริงเพื่อที่จะมีโอกาสได้เข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้าหรือจะเป็นผู้ที่บรรลุหรือผู้ที่พระเจ้าทรงพอพระทัยมากที่สุดอะไรแบบนี้ในมุมมองของคนในยุคนั้นที่เขาทำกันนะครับแต่เราจะมาศึกษาด้วยกันก่อนนั้นเนี่ยนะครับผมจะนำบทเรียนจิตใจที่อยู่ในหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันมาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังก่อนนะครับเพื่อเป็นการเตรียมจิตใจของเรา บทเตรียมจิตใจมีข้อความว่า ให้คุณทบทวนถึงพระพรมากมายที่คุณได้รับจากพระเจ้า สรรเสริญพระองค์สำหรับสิ่งดีเหล่านั้น ขอบคุณพระเจ้านะครับชีวิตเรา เมื่อเรามีสิ่งดีมากมายในชีวิตบางครั้งเราก็มองสิ่งที่คนอื่นมีที่ดีกว่าเราหรือมีความสุขมากกว่าเราหรือมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีกว่าเรามีสุขภาพที่แข็งแรงกว่าเราจนทำให้เราเป็นทุกข์คุณผู้ฟังครับเราทุกข์เราเครียดเราไม่สบายเรามีความรู้สึกเจ็บปวดในหัวใจมีความกังวลมากมายวิตกต้องพบหมอพบแพทย์เป็นประจำ ไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้ได้เพราะว่าเรามัวแต่คิดถึงสิ่งที่เราขาดนะครับเราไม่ได้คิดถึงสิ่งที่เรามีอยู่เราไปมองผู้ที่มีเหนือกว่าเรามีมากกว่าเราแล้วเปรียบเทียบในชีวิตของเราจากสิ่งที่เราขาดเราก็เลยต้องการอยากจะได้สิ่งที่เราขาดดังนั้นยิ่งเราคิดมากวุ่นวายสักเท่าไหร่ จะมีเพลงไทยที่ อาจจะเคยได้ยินกันนะครับหัวใจของเรานั้นถมเท่าไหร่มันไม่รู้จักเต็มหรอกนะครับคุณผู้ฟังดังนั้นไม่ว่าเราจะได้100บาทเราก็คิดว่าอยากจะได้120มีเงิน 1,000 ก็อยากจะได้ 10,000 พอได้ 10,000 อยากได้ 15,000 อะไรอย่างนี้นะครับมันจะเป็นขั้นตอนของมันไปเรื่อยๆคุณผู้ฟังลองย้อนกลับไปดูอดีตของเราก็แล้วกัน ไม่ว่าสมัยก่อนบางท่านผมเคยได้ยินว่าทำงานเริ่มต้นเงินเดือนประมาณไม่ถึงพันนะครับ 700-800 บางท่านทำงานไม่กี่พันพอเงินเดือนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ปรากฏว่ายิ่งเงินเดือนได้เยอะขึ้นไม่มีเงินเหลือไม่มีเงินเก็บไม่พอใช้เป็นหนี้เป็นสินมากขึ้นกว่าตอนที่เงินเดือนไม่กี่ร้อยไม่กี่พันเองนะครับนี่ก็เป็นเรื่องแปลกและเป็นเรื่องจริงนะครับมีผู้คนทุกข์ระทมไปใช้เงินในอนาคตเสียก่อนจนหมดจนถึงทุกวันนี้ก็ยังนั่งใช้หนี้กันจนยังไม่หมดกันเลยนะครับ ขนาดยังไม่เกษียณอายุก็เบิกเงินเกษียณเบิกเงินอะไรมาจนคำนวณแล้วคำนวณอีกว่าถึงแม้ออกจากงานมาแล้วเงินก็ยังไม่พอที่จะไปถมหนี้สินเก่าที่ได้เริ่มต้นก่อเอาไว้น่าคิดมากคุณผู้ฟังครับเหตุที่เป็นดังนั้นเราก็มีความคิดเห็นว่าอย่างน้อยถ้าเราไม่ผ่อนเราก็จะไม่มีของจะไม่ได้ใช้อะไรนั้นมุมนั้นก็คิดได้อีกอย่างหนึ่งแต่ในบางเรื่องบางราวเป็นเพราะว่าเราอยากได้อยากมีตามคนอื่นเขาเราวิ่งไล่ตามคนอื่นวิ่งตามกระแสค่านิยมของสังคมนั่นเองครับจึงทำให้เราเจ็บปวดอาจจะไม่ใช่เพราะตัวเราคนเดียวนะครับที่มีค่านิยมแบบนี้อาจจะเป็นคนในครอบครัวของเราสามีภรรยาลูกๆของเราที่ต้องการอยากจะเลียนแบบคนอื่นดังนั้นจึงทำให้ครอบครัวต้องตกระกำลำบากมีแต่หนี้แต่สินใช้หนี้เท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอนะครับดังนั้นเรามีปัญหาเพราะเรามองสิ่งที่เราขาดเราไม่มองสิ่งที่เรามีอยู่ว่าหลายสิ่งหลายอย่างเรามีอยู่นั้นก็ยังดีกว่าคนอีกจำนวนมากมายที่เขามีน้อยกว่าเราขอบคุณพระเจ้านะครับให้เรารู้จักสรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าในสิ่งที่เราได้รับพระพรที่เราได้รับจากพระเจ้ามาแล้วสิ่งดีเหล่านั้น คุณค่าเหมาะสมและเพียงพอแล้วที่เราจะขอบพระคุณพระเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าในวันนี้ที่ผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันที่เราจะศึกษาด้วยกันในตอนนี้นะครับ อยู่ในพระกิตติคุณมัทธิวบทที่ 19 ข้อ 16 ถึงข้อ 30 นะครับผมจะนำมาอ่านตอนนี้เลยนะครับพระกิตติคุณมัทธิวบทที่ 19 ข้อ 16 จนถึงข้อ 30 มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ เรื่องเศรษฐีหนุ่ม ดูเถิด มีคนหนึ่งมาทูลพระองค์ว่า ท่านอาจารย์ข้าพเจ้าจะต้องทำดีประการใดจึงจะได้ชีวิตนิรันดร์ พระเยซูตรัสตอบเขาว่า ท่านถามเราถึงสิ่งที่ดีทำไม ผู้ที่ดีมีแต่ผู้เดียว แต่ถ้าท่านปรารถนาจะเข้าในชีวิตก็ให้ถือรักษาพระบัญญัติไว้ คนนั้นทูลถามว่าคือพระบัญญัติข้อใดบ้าง พระเยซูตรัสว่าคือข้อที่ว่าอย่าฆ่าคนอย่าล่วงประเวณีผัวเมียเขาอย่าลักทรัพย์อย่าเป็นพยานเท็จจงให้เกียรติแก่บิดามารดาของตนและจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง คนหนุ่มนั้นทูลพระองค์ว่า ข้อเหล่านั้นข้าพเจ้าได้ถือรักษาไว้ทุกประการ ข้าพเจ้ายังขาดอะไรอีกบ้าง พระเยซูตรัสแก่เขาว่า ถ้าท่านปรารถนาเป็นผู้ที่ทำจนครบถ้วน จงไปขายบรรดาสิ่งของซึ่งท่านมีอยู่แจกจ่ายให้คนอนาถา แล้วท่านจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์ แล้วจงตามเรามาและเป็นสาวกของเรา เมื่อคนหนุ่มได้ยินถ้อยคำนั้นก็ออกไปเป็นทุกข์ เพราะเขามีทรัพย์สิ่งของเป็นอันมาก พระเยซูตรัสกับเหล่าสาวกของพระองค์ว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าคนมั่งมีจะเข้าในแผ่นดินสวรรค์ก็ยาก เราบอกท่านทั้งหลายอีกว่า ตัวอูฐจะลอดรูเข็มก็ง่ายกว่าคนมั่งมีจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้า เมื่อพวกสาวกได้ยินก็ประหลาดใจมากจึงทูลว่า ถ้าอย่างนั้นใครจะรอดได้ พระเยซูทอดพระเนตรดูพวกสาวกและตรัสว่า ฝ่ายมนุษย์ก็เหลือกำลังที่จะทำได้ แต่พระเจ้าทรงกระทำให้สำเร็จได้ทุกสิ่ง แล้วเปโตรทูลพระองค์ว่า ข้าพระองค์ทั้งหลายได้สละสิ่งสารพัดและได้ติดตามพระองค์มา พวกข้าพระองค์จะได้อะไรบ้าง พระเยซูตรัสกับเขาว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าในโลกใหม่คราวเมื่อบุตรมนุษย์จะนั่งบนพระที่นั่งอันรุ่งเรืองนั้น พวกท่านที่ได้ติดตามเรามาจะได้นั่งบนบัลลังก์12ที่พิพากษาชนอิสราเอล12เผ่า ผู้ใดได้สละบ้านหรือพี่น้องชายหญิงหรือบิดามารดาหรือลูกหรือไร่นาเพราะเห็นแก่นามของเรา ผู้นั้นจะได้ผลร้อยเท่าและจะได้ชีวิตนิรันดร์ด้วย แต่มีหลายคนที่เป็นคนต้นจะต้องกลับไปเป็นคนสุดท้าย และที่เป็นคนสุดท้ายจะกลับเป็นคนต้น จบพระธรรมมัทธิวบทที่19ข้อ16ถึงข้อ30คุณผู้ฟังครับในพระวจนธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะครับมัทธิวได้พูดถึงเรื่องของขุนนางผู้ร่ำรวยนะครับซึ่งในบันทึกของมัทธิวเองเนี่ยบอกแค่ว่าเขาเป็นคนหนุ่มและร่ำรวยนะครับ มีแต่ในพระกิตติคุณลูกาที่เสริมรายละเอียดเข้าไปว่า คนหนุ่มที่ร่ำรวยคนนั้นเขาเป็นขุนนางด้วยนะครับ เขามาถามพระเยซูว่าเขาต้องทำอะไรเพื่อจะได้ชีวิตนิรันดร์ แต่พระเยซูทรงเบี่ยงเบนคำถามของเขาไปนะครับ โดยพระองค์ตรัสตอบเขาว่า ท่านเรียกเราว่าประเสริฐทำไมเล่าไม่มีผู้ใดประเสริฐนอกจากพระองค์เดียวคือพระเจ้า ที่พระเยซูตรัสแบบนี้อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าพระเยซูทรงมองเห็นความเย่อหยิ่งและการเสแสร้งของชายหนุ่มที่คิดว่าตัวเองเป็นคนชอบธรรมคนนี้นะครับ พระองค์จึงไม่ทรงตอบคำถามของเขา ดูเหมือนว่าชายหนุ่มคนนี้สนใจในการที่จะเพิ่มเติมชีวิตนิรันดร์เข้าไปกับแฟ้มผลงานของเขามากกว่าที่จะเป็นความกังวลใจในเรื่องฝ่ายวิญญาณจริงๆนะครับองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราจึงทรงทำตัวเหินห่างต่อไปโดยตรัสว่า ไม่มีผู้ใดประเสริฐหรอกนอกจากพระองค์เดียวคือพระเจ้า ชายหนุ่มที่ร่ำรวยและมีอิทธิพลคนนี้น่าจะเป็นบุตรชายคนหนึ่งของพวกชนชั้นสูงที่ปกครองประเทศอิสราเอล เขาอาจจะได้ยินเรื่องราวของพระเยซูมาบ้างเขาจึงคิดว่าเขาสามารถจะเพิ่มพลังเรื่องของชีวิตนิรันดร์ ไปพร้อมกับทรัพย์สมบัติอื่นๆที่เขามีอยู่ก็เป็นได้ ดังนั้นพระเยซูตรัสต่อไปว่าแต่ถ้าท่านปรารถนาจะเข้าในชีวิตก็ให้ถือรักษาพระบัญญัติไว้ น่าสังเกตว่าพระเยซูมิได้ตรัสว่า แต่ถ้าท่านปรารถนาจะเข้าในชีวิตนิรันดร์ พระองค์แค่ตรัสถึงชีวิตเฉยๆนะครับ ซึ่งข้อเท็จจริงก็คือว่า เมื่อผู้ใดถือรักษาพระบัญญัติ เขาก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ โดยสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ สันติสุขในใจ และสันติสุขพร้อมกับพระพรอื่นๆ มีความเย่อหยิ่งอยู่ในตัวชายหนุ่มที่ร่ำรวยคนนี้จริงๆ พระเยซูทรงเห็นมัน และทรงทำตัวเหินห่างต่อไปอีกนะครับ พระองค์ทรงตระหนักดีว่าในตัวชายผู้นี้ไม่มีการกลับใจใหม่ และไม่มีความเชื่อด้วยนะครับ เขาสนใจแต่ตัวเขาว่าเขาจะทำอะไรก็ได้เพื่อที่จะมีชีวิตนิรันดร์ เขาจึงถามพระเยซูกลับต่อไปว่า คือพระบัญญัติข้อใดบ้าง พระเยซูตรัสว่า อย่ากระทำการฆ่าคน อย่าล่วงประเวณีผัวเมียเขา อย่าลักทรัพย์ อย่าเป็นพยานเท็จ จงให้เกียรติแก่บิดามารดาของตน และจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง พระเยซูได้ตรัสถึงพระบัญญัติมา6ประการนะครับ ซึ่งรวมถึง5ข้อในบัญญัติ10ประการด้วย บัญญัติแต่ละข้อนี้ก็พูดถึงความสัมพันธ์กับคนอื่นนะครับ นี่สื่อให้เห็นในมุมมองของพระเยซูได้ว่า ชายคนนี้ยังบกพร่องอยู่มาก หากไม่บกพร่องในข้ออื่น เขาก็น่าจะมีความผิดในข้อสุดท้าย หากไม่ผิดในข้อที่4ของรายการที่พระเยซูตรัสมานี้นะครับ ชายหนุ่มคนนั้นทูลพระองค์ว่า ข้อเหล่านี้ข้าพเจ้าได้ถือรักษาไว้ทุกประการตั้งแต่เป็นเด็กหนุ่มมา ข้าพเจ้ายังขาดอะไรอีกบ้าง ชายหนุ่มคนนี้ก็คิดว่าตัวเองรักษาบัญญัติเหล่านี้ได้หมดทุกข้อแล้ว เขาจึงเป็นคนชอบธรรมแน่ๆ แต่ตรงนี้คือสิ่งที่ขัดแย้งกันเองนะครับ ชายหนุ่มผู้ร่ำรวยคนนี้อ้างว่ารักษาบัญญัติเหล่านี้ได้หมดทุกข้อ แต่เขาก็ยังไม่รู้จักพอ เขารู้สึกจิตสำนึกผิดชอบ ฟ้องผิดอยู่ในใจ และพระเยซูทรงเรียกให้เขามาถึงสิ่งที่เขาไม่มี เขาคิดว่าความรอดคือการทำหลายสิ่งหลายอย่าง และแสดงให้เห็นว่าเขาไม่มีความเชื่อเลยนะครับ พระเยซูจึงตรัสแก่เขาว่า ถ้าท่านปรารถนาเป็นผู้ที่จะทำจนครบถ้วนก็จงไปขายบรรดาสิ่งของซึ่งท่านมีอยู่แจกจ่ายให้คนอนาถา แล้วท่านจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์ แล้วจงตามเรามา ครั้งนี้นะครับพระเยซูทำตัวห่างเหินจากชายคนนี้ที่คิดว่าตัวเองชอบธรรมและอวดดีพระองค์ตอบกลับไปโดยบรรยายถึงการเป็นคนที่ทำจนครบถ้วนนี่หมายถึงการเป็นคนที่ครบถ้วนฝ่ายวิญญาณนะครับพระเยซูมิได้ทรงกำลังสอนเรื่องความรอดที่มาโดยการกระทำความดีใดๆแต่พระองค์กำลังพยายามที่จะทำให้คนที่เย่อหยิ่งและคิดว่าตัวชอบธรรมคนนี้ถ่อมตัวลง พระองค์ทรงสั่งเศรษฐีหนุ่มคนนี้ว่าเขาจะเป็นคนที่ครบถ้วนนั่นคือสมบูรณ์พร้อมได้เขาก็ต้องรู้จักแจกจ่ายทุกสิ่งที่เขามี ซึ่งนี่ไม่ใช่เป็นวิธีที่จะนำไปสู่ความรอดเลยแต่พระเยซูทรงทราบว่าอะไรเป็นพระเจ้าจริงของชายคนนั้นนั่นคือทรัพย์สมบัติของเขานั่นเองเขาไม่เต็มใจที่จะพรากไปจากทรัพย์สมบัติชื่อเสียงของเขา ในทางตรงกันข้าม หากเศรษฐีหนุ่มคนนี้เต็มใจที่จะถ่อมตัวลงโดยการแจกจ่ายทรัพย์สมบัติที่ตนมีและติดตามพระเยซูไปโดยความเชื่อเขาก็จะมุ่งหน้าไปสู่ความรอดที่แท้จริง แต่นี่เขาไม่พร้อมที่จะทำเรื่องนี้เลยนะครับดังนั้นเมื่อชายหนุ่มคนนี้ได้ยินถ้อยคำเหล่านั้นเขาก็ออกไปเป็นทุกข์เพราะเขามีสิ่งของเป็นอันมาก คำแปลที่ว่าทรัพย์สิ่งของหมายถึงกรรมสิทธิ์ที่ดิน ที่เห็นได้ชัดว่าชายหนุ่มคนนี้เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์จำนวนมหาศาลซึ่งถือว่าเป็นแหล่งที่มาแห่งความมั่งคั่งหลักๆในกลุ่มคนอิสราเอลสมัยนั้นนะครับสินทรัพย์เหล่านี้อาจจะเป็นสวนองุ่นที่ให้ผลกำไรสวนต้นมะกอกแปลงปลูกมะเดื่อและสินทรัพย์อื่นๆโดยทั้งหมดนี้นำมาซึ่งรายได้ก้อนโตที่เข้ามาเรื่อยๆชายคนนี้อาจได้รับสิ่งเหล่านี้เป็นมรดกมาด้วยก็ได้ แต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ความร่ำรวยของเขาแต่อยู่ที่หัวใจของเขาต่างหาก พระเจ้าที่แท้จริงของเขาคือทรัพย์สมบัติทั้งหมดของเขาและนอกจากนี้เขายังเชื่อว่าตัวเองเป็นคนชอบธรรมอีกด้วยและมีความเย่อหยิ่งอยู่เยอะมากซึ่งอาจจะปิดบังเขาจากความสว่างแห่งข่าวประเสริฐดังนั้นพระเยซูจึงได้ตรัสกับเขาแบบนั้นนะครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้นะครับเพื่อความเข้าใจในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ชัดเจนมากขึ้นนะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันมาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับผู้เขียนได้บรรยายเอาไว้อย่างนี้ว่า ปกติแล้วเวลาศึกษาพระคัมภีร์เราจะมีความกระหายอยากเข้าใจความหมายของพระคำในตอนนั้นๆแต่สำหรับพระคำตอนนี้เราหลายคนกลับเร่งรีบตัดสินใจในสิ่งที่พระธรรมตอนนี้ไม่ได้กล่าวถึงเรามักจะปลอบใจตัวเองว่าพระเยซูไม่ได้เรียกให้ทุกคนที่ติดตามพระองค์สละความมั่งคั่งและทรัพย์สินเงินทองทั้งหมดหรอกมั้งทรงเรียกแต่ผู้ชายร่ำรวยคนนั้นเพียงคนเดียวต่างหากไม่ใช่เราด้วยไม่ได้รวมเรา การที่เราคุ้นเคยกับข้อความเหล่านี้อาจจะทำให้เราเกิดความรู้สึกรังเกียจชายหนุ่มผู้มั่งคั่งคนนี้แน่นอนคนร่ำรวยขนาดนั้น ก็ไม่น่าจะมีคุณสมบัติในการจะเป็นสาวกของพระเยซูได้การตัดสินผู้อื่นโดยคิดถึงแต่เพียงว่าเพราะเขามีเงินมากกว่าเราแปลว่าเขาไม่มีใจแน่วแน่ในการทุ่มเทเพื่อพระเยซูมากเท่าเรานั้นเป็นการตัดสินคนอื่นอย่างง่ายดายเกินไปนะครับ เหล่าสาวกกลับคิดในทางตรงกันข้าม การที่พวกเขาประหลาดใจเวลาที่พระเยซูทรงยืนยันว่าการที่คนรวยจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าได้เป็นเรื่องที่ยากมากนั้น แสดงว่าเหล่าสาวกเห็นว่าชายผู้นี้เป็นผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมอย่างมากๆในการเป็นสาวก คุณผู้ฟังครับการตัดสินทั้งสองทิศทางนั้นผิดด้วยกันทั้งคู่ เพราะการคิดทั้งสองแบบไม่มีที่ว่างสำหรับพระคุณและความดีของพระเจ้าเลยนะครับ การเข้าต่อสู้ในสังเวียนชีวิตอย่างเต็มกำลังนั้นไม่สามารถทำได้ด้วยความพยายามของมนุษย์หรือด้วยทรัพย์สินเงินทองเท่านั้น แต่ทุกอย่างอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ในเมื่อทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับพระเจ้า ทั้งคนร่ำรวยและคนยากจนต่างก็มีสิทธิ์และสามารถจะเข้าถึงการแยกตนเองออกจากความมั่งคั่งได้เพื่อจะทำให้เขาสามารถอุทิศถวายตนเองเพื่อพระคริสต์ได้อย่างสมบูรณ์ไม่ใช่เป็นการตั้งกำแพงกั้นคนร่ำคนรวยหรือกั้นคนยากคนจนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้นนะครับ คุณผู้ฟังครับดังนั้นผู้ที่รู้สึกโล่งใจเมื่อพระเยซูไม่ได้ออกคำสั่งให้ผู้ที่ติดตามพระองค์ทุกคนขายทรัพย์สินทั้งหมดของตน ก็คือคนประเภทที่พระองค์สมควรจะสั่งให้ทำเช่นนั้นจริงๆนะครับทั้งนี้เพราะว่าผู้ที่สมควรจะอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าจะได้รับชีวิตนิรันดร์จะไม่ใช่คนเย่อหยิ่งจองหองหรือคิดเข้าข้างตัวเองหรือคิดโทษคนอื่นแต่คิดว่าฉันดีกว่าคนอื่นคนเหล่านี้แหละไม่สมควรที่จะเข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้าครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
ข้ามีชีวิตได้อย่างไร ข้าจะเป็นเช่นไร หากไรรักพระองค์ ที่แต่ต้องใจ เพราะพระองค์ทรงเยียวยา ชำระใจข้า พ้นทางเป็นไทย ข้ามีชีวิตได้อย่างไร ข้าจะเป็นเช่นไร หากไรรักพระองค์ ที่แต่ต้องใจ เพราะพระองค์ทรงเยียวยา ชำระใจข้า พ้นทางเป็นไทย เมื่อข้ายืนต่อหน้าพระองค์ด้วยชูมือยกขึ้นตรง และด้วยใจที่ถ่อมลงต่อพระพักตร์ของพระองค์ ทรงถูกตรึงสิ้นพระชนจ่ายราคาเพื่อไถ่ข้าเพื่อไถ่ข้า ให้เป็นไทย เพราะรักพระองค์นั้นสูงถึงเมืองสวรรค์ ลึกยิ่งกว่ามหาสมุทร ชีวิตข้าต้องการเพียงพระองค์ไม่มีผู้ใด รักใจข้าได้เต็มเช่นนี้ ล้นด้วยความชื่นชม มีเพียงพระองค์ เพียงผู้เดียว เมื่อข้ายืนต่อหน้าพระองค์ ด้วยชูมือยกขึ้นตรง และด้วยใจที่ถ่อมลงต่อพระพักตร์ของพระองค์ ทรงถูกตรึงสิ้นพระชนจ่ายราคา เพื่อไทยข้าเพื่อไทยข้า ให้เป็นไทย เพราะรักพระองค์นั้นสูงถึงเมืองสวรรค์ ลึกยิ่งกว่ามหาสมุทร ชีวิตข้าต้องการเพียงพระองค์ไม่มีผู้ใด ตามใจข้าได้เต็มเช่นนี้ ล้นในความชื่นชม มีเพียงพระองค์ เพราะรักพระองค์นั้นสูงถึงเมืองสวรรค์ ลึกยิ่งกว่ามหาสมุทร ชีวิตข้าต้องการเพียงพระองค์ไม่มีผู้ใด ตามใจข้าได้เต็มเช่นนี้ ล้นในความชื่นชม มีเพียงพระองค์ เพียงผู้เดียว มีเพียงพระองค์ เพียงผู้เดียว มีเพียงพระองค์ เพียงผู้เดียว